จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ พูดหน่อย พูดหน่อย เร็ว พูดหน่อย พูดหน่อย เร็ว พูดหน่อย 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 พูดหน่อยสิ พูดหน่อย เอ๊ะ กี้ กี้ป่ะ กี้ ย่าหลานตกแล้ว จะไปเที่ยว <laughs> โอ้ย เด็กจิงโจ้ ย่าเอาเท้าออก เอาเท้าออก น้องภีม โดดดิ โดด โดด โดดเร็ว โดดเร็ว โดด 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 โดดแล้วโดด โดด โดด
เป่า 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 เป่าดิ
จะลบอันนี้ออกไป ตรงไหนไม่ยอม
ลบอันไหนคะ